ฉันคิดว่าพ่อหัวโบราณ แต่ตอนเนี้ย ฉันว่าเขาพูดถูก เราต้องไม่อ่อนข้อ หากอยากได้ผลลัพธ์ที่แน่นอน ฉันว่ามันคงจะดีนะ ถ้าเราสามารถจดจำได้เฉพาะสิ่งที่พวกเราอยากจดจำ
รสชาติจะเหมือนเดิมเลย อร่อยจัง
แต่ว่าคนเราไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะ
Together เพื่อนกันไม่มีวันเปลี่ยน วันพฤหัสบดีนี้ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีเสนอเป็นตอนจบ
ขอเชิญร่วมสนุกกับซีรีส์ Together เพียงส่งภาพถ่ายระหว่างคุณและเพื่อน พร้อมอธิบายความประทับใจสั้นๆ ส่งมาที่สถานีโทรทัศน์ ThaiPBS เลขที่ หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือทางอีเมล series ThaiPBS at ThaiPBS dot or dot th รับเสื้อยืด Together ยี่สิบ รางวัลต่อสัปดาห์ ประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกเดือนทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช